สวัสดีค่ะ Goodness by Bee นะคะ กลับมาพบกันกับเราวันนี้ในช่อง Goodness by Bee วันนี้เราก็จะพามารีดนมวัวอีกนะคะ คำวันนี้คืออากาศดีมากเลยค่ะ อากาศตอนเช้าๆฝนตกก็ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่รักธรรมชาติด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมารีดนมโคฟาร์มเล็กๆของเรากันนะคะ อันนี้คือแม่โคของเรากำลังกินอาหารอยู่นะคะ
อันนี้ของล่างนี้ หาให้ก่อนคุณ ถือมันตกแล้ว อีก็ต้องมาอีก็ต้องไปฮะ หาเช็ดน้องหาอะไรน้องต้องไปมัดมัดแล้วก็ไปมัดไปไม่ต้องมัดเลย ต้องมาบอกเมียบอกแล้วก็คือเตาเช็ดอะไร ยัง แล้วตุกตัวเจ็ดเจ็ดหัวกัน หาอะไรน้องสูงอีกแล้วไอ้ปล่อยม้วน
สวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ เพื่อนที่รักธรรมชาติรักสวน การดูโคนมฟาร์มเล็กๆของเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะคะ ทักทาย เอฟ ซี นะคะ
แล้วแล้วบอกที่บ้าน
นี้เราก็จะถอด นมโคนะคะ อันนี้เครื่องรีดนมตัวนี้หมดแล้วนะคะ
ถอดไปที่บ้าน บ้านไม่ได้ แค่สวย
อืม เขาจับหูจับหู หอดกันแล้ว กันเรียนเหรอ
การเรียนกับผู้สุที่พันก็ท่านบอกสุที่พัน บอกว่าว่าจ้างก็ออกมาสู่ที่มันน้มหลายคนก็ ที่พันเนี่ยมันก็เก่งอยู่ มันลงสองโลสามโลมัน เลี้ยงกันเนี่ยมันแปดโลนี่ มาถึงท่านเปิดเบิ้งหูเดียว ที่หูว่าเป็นคนที่คนสาวที่เนี่ยเปิดเปิด ตามมาสูงแล้ว ไปที่ที่ที่ต้องตลาดเปิดนะ ว่าไป
เดี๋ยวเราก็จะมาตามนมนะคะแม่บีที่เก็บ ไว้ข้างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ
มันถอดมันเดี๋ยวเราถอดเลย นั่นน่ะ แล้วมันก็คงนั่ง ได้เดิมไม่ได้ไม่ประมาณได้ หลายทีเดียว
นี่นะคะนมที่เราถ่ายจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่ารีดถังเครื่องรีดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดตัว ค่ะซีไปดูใกล้ๆเลย นี่เลยค่ะ ไปดูใกล้ๆเลยนะคะ
เต็มบ่ หนัก
นี่นะคะ
อันหนักชื่อไว้แน่บัดนี้ ชื่อไว้มันบ่มีว่า
ฝากกด subscribe ให้กับเพื่อนๆที่รักธรรมชาติรักการ
ตัวน้อยตัวหลาย
ดูแลรีดนมวัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นให้รีดให้ดูสดๆเลยนะคะ หน้าฝนแม่โคค่อนข้างสกปรกนิดนึงแต่ว่าตรงนมจะสะอาดอยู่นะคะ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดดีแล้วนะคะ
เอาไป มันถึงกันยัง
อันนี้พาดูสดสดเลยนะคะ นี่ค่ะ
ยกอีกไหม
ฝากกด subscribe ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ
แค่น้ำท่วมพัดที่ใกล้ๆกัน
เช้านี้อากาศดีมากเลยนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยว ใครที่ชอบ แม่โค รีดนมแบบนี้ก็ subscribe ไว้นะคะ เข้ามาดูกันค่ะกว่าจะได้นมนะคะ วิธีการรีดนมโคนะคะ ในขั้นตอนเบื้องต้นตั้งแต่สดๆเลยนะคะ แล้วก็จะได้นมแบบนี้นะคะสดๆเลยรีดออกมาจากเต้าเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากใช้เครื่องรีดนะคะ เราจะรีดมือแบบนี้นะคะให้นมหมด เพื่อที่จะไม่ให้ โคนมอักเสบนะคะ ฟาร์มเราเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ แบบพอเพียง ถ้าใครชอบก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เช้านี้ไม่มีแดดเพราะว่าฝนตกนะคะเมื่อเช้า ตอนนี้ก็ครึ้มๆเหมือนจะตกตอนกลางวันอีกนะคะ ฟาร์มเราก็จะรีดนมสองรอบนะคะ รีดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ เอาไปส่งที่ศูนย์รับน้ำนมดิบนะคะ สหกรณ์โคนมอยู่ตำบลหัวระคันนะคะ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็จะรีดแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ตอนนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูการ รีดนมสดๆเหมือนทุกวันนะคะ เมื่อวานขอโทษทีไม่ไลฟ์เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน ก็เลยเพิ่งไลฟ์ตอนที่ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ก็ตกเหมือนกันตอนเช้านะคะ สายมาก็จะหยุดตกแล้ว
เฮ็ดทุกอย่างก็
ทักทายกันมาได้นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับฟาร์มโคนมทุกๆฟาร์มด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรีดนมเหมือนกัน เพื่อที่จะเอาไปส่งที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ ทั่วประเทศเลยที่มีฟาร์มโคนมนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะเริ่มต้นฟาร์มเล็กๆแบบเราเริ่มต้นใหม่ก็ ดูวิธีการรีดนมได้นะคะ ส่วนเราก็ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของครอบครัวนะคะ เปิดมานานแล้ว เป็นสิบกว่าปีแล้วสิบห้าแต่จะยี่สิบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็เป็นฟาร์มเล็กๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขยายขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่า เราเปิด เป็นฟาร์มแบบครอบครัวแบบพอเพียงนะคะ ไม่ได้ คิดว่าจะเปิดใหญ่นะคะ เดี๋ยวทำเองไม่ไหว เพราะว่าถ้า ฟาร์มใหญ่ๆเขาจะต้องจ้างคนเยอะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ได้แบบ มีโคเยอะ เป็นฟาร์มเล็กๆค่ะ ต่อวันก็รีดสิบ รีดรีดรีดหลักยี่สิบนะคะยี่สิบกว่าตัวนะคะ การที่เราจะได้นมที่มีคุณภาพดีนะคะ เราก็ จะต้องให้อาหารที่ดีกับแม่โคนะคะ แล้วก็ ให้แม่โคนะคะ อารมณ์ดีนะคะ ก็จะได้ถ้าแม่โคอารมณ์ดีกินอาหารอิ่มนะคะ ก็จะปล่อยนมออกมาเยอะนะคะ โคแต่ละตัวเราก็จะ ให้น้ำนมได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ที่เรากำลังตามนมอยู่ตอนนี้ก็คือเพื่อไม่ให้นมอักเสบนะคะ เพราะถ้านมอักเสบคือจะส่งขายไม่ได้นะคะนมโค เราก็เลยต้องรีดออกให้หมดนะคะ
ล่างแล้วความกินนมแล้วแล้ว
ตอนแรกก็ใช้ถัง ใช้ถังเป็นเครื่องรีดนะคะ ใช้พลังงานลมนะคะ จากเครื่องแอร์หกที่เป็นเครื่องปั๊มลมนะคะ มารีดนมเป็นเครื่องรีดนะคะ จากที่เห็นใน อี พี ก่อนนะคะ ในไลฟ์แรกๆเลยนะคะ แล้วก็จะแนะนำ เพื่อนๆ subscribe แล้วก็เข้าไปกดติดตามหรือว่าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ไลฟ์กันก่อนที่เราพาชม วิธี การประกอบการรีดทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ในไลฟ์กันก่อน สำหรับใครที่รักธรรมชาติยามเช้าแล้วก็ บางบางบางวันก็ไลฟ์ตอนเย็นนะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะ แล้วก็ บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็ สมาชิกทุกคนนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาดูเข้ามาเห็น การรีดนมสดๆนะคะกว่าจะได้นมคุณภาพอย่างนี้ก็ ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆนะคะ แต่ว่าต้องรีบทำให้ทันเวลาด้วยนะคะ ก็จะช้าไม่ได้ เพราะว่า ต้องมีเวลาในการเปิดปิดนะคะ ในการรับซื้อน้ำนมนะคะ เราก็ต้องพยายามทำให้ทันแล้วก็ให้นมมีคุณภาพด้วยนะคะ ตัวไหนที่อักเสบเราจะไม่ส่งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้นมเสียคุณภาพนะคะ เขาก็จะมีมาตรฐานฟาร์มเขาก็จะมีการตรวจเช็คตรวจสุขภาพโคนะคะ ประจำปีเหมือนกันเลย แต่เขาก็จะมีฉีดวัคซีนฉีดอะไรด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะคะ อยาก รู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับฟาร์มเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมา แล้วก็จะมาไลฟ์หรือว่าจะมา ทำคลิป ลงในช่อง Goodness by Bee ให้ดูนะคะ ก็ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เราจะได้มี กำลังใจในการสร้าง วิดีโอแล้วก็ มาไลฟ์ให้ เพื่อนๆดูสดๆแบบนี้ทุกวันนะคะ อันนี้คือเต้าหู้เต้าหู้มานี่ อันนี้คือหมาประจำฟาร์มของเรานะคะมานี่เต้าหู้ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย มาแล้วนะคะ วันนี้เช้านี้มาแล้ว มาแล้วค่ะ โอ้โห อายเหรออ่านี่นี่นี่มาแล้ว โอ้มาแล้วเนี่ยมารอกินนมนะคะ เต้าหู้นะคะหมาน้อยของเรานะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องฟาร์มโคทั้งหลายนะคะ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เอานมไปขายแล้วก็ไม่ได้เงินนะคะเนี่ย เดี๋ยว ต้องรอสถานการณ์ดีขึ้นขอให้ทุกคนได้ รับค่าตอบแทนไวๆนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ สู้ๆนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีฟาร์มโคนม ใครที่อยากเริ่มต้นฟาร์มใหม่ก็เข้ามาดูได้นะคะ เราก็จะไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันนะคะ ตามความพร้อมตามโอกาสนะคะ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะคะ เมื่อเช้าฝนตกก็เลยมาที่มาไลฟ์ช้านะคะเมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกหนักเลยค่ะ ที่ฟาร์ม ฝนฟ้าคะนองเราจะไม่ใช้โทรศัพท์นะคะ อันตรายค่ะ แล้วก็ วันนี้ตอนเช้าบรรยากาศดีๆก็อยากจะมาไลฟ์
ปล่อยกับปล่อยอยู่แต่
สดๆนะคะให้
ที่พันอะไร
พี่น้องนะคะให้เพื่อนๆ
นี่นะ
เอฟ ซีหรือว่า
ที่เรียนค่ะ
เพื่อนๆทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ได้มาเจอ การที่เป็นสดๆแบบนี้ทุกวันนะคะ เนี่ย วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ตามธรรมชาตินะคะ ใครที่รักธรรมชาติก็ subscribe ติดตามกันไว้นะคะ จะได้เจอกันทุกวันค่ะ เราก็จะ พยายามทำคลิป ออกมาให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ได้ ชมทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ subscribe ไลค์แชร์นะคะ
ที่ยกเองไปเราตรงนี้จ้าตั้งเทถึงที่พูดเลย ไปทั้งเลย
นี่ตอนนี้หมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้นี่ค่ะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อันนี้นมสดๆที่ได้จากเต้าเลยนะคะ
พอยกถึงทั้ง
เกิดจากการที่รีดอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็แม่โคคุณภาพ
ไปเรื่องว่า
ไปได้บ้านเนี่ย
ต้องอารมณ์ดีนะคะ
ไปได้บ้านเนี่ยไปไล่เนี่ยก็บอกจะชุดเนี่ยยกนี่น่ะ
จะได้ปล่อยนมเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็
ว่าแล้วก็ปล่อยยก
จะเอาไปเทนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะพาเอาไปเท อันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆนะคะเนี่ยค่ะให้ดูบรรยากาศเช้านี้นะคะครึ้มๆเหมือนฝนกำลังจะตกนะคะ นี่ อันนี้คือถังนมที่รีดเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะเพื่อนๆถังนมที่รีดเสร็จแล้ว เราก็จะจับแม่โคได้นะคะ แม่โคอารมณ์ดีนะคะ ก็จะปล่อยนมเยอะนะคะ เนี่ยค่ะพา เอฟ ซี มาดูนะคะ เพื่อนๆ subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ถ้าเขาอารมณ์ดีไม่ตกใจนะคะ ก็จะปล่อยนมได้เยอะนะคะ กินอาหารก็อร่อยด้วยนะคะ กินอาหารหมดเลยนะคะ ตัวนั้นก็ ทางนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยออกเมื่อกี้ที่เราตามนมนะคะ แล้วก็จุ่มนมเต้าหู้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ขึ้นกระสอบ เทอาหารนะคะแสนรู้มากเลยเนี่ย ขึ้นไปเทอาหารให้นะคะ ดูดิคะนี่คืออาหารแม่โคนะคะ ไงเต้าหู้ อืม หมาบางแก้วลูกผสมนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ที่ฟาร์มใครมีบ้างคะ ใครเลี้ยงหมาแบบนี้บ้าง คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ชื่ออะไรบ้าง อันนี้เต้าหู้นะคะ
ขอที่ใกล้เคียงก็ถูที่ขาวคนน่ะ
นี่ ลายด่าง ลายเหมือนแม่โคเลยนะคะ ดูสิคะ <laughs> ลายเหมือนกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูความน่ารักของแม่โคนะคะ นี่ อารมณ์ดีกินหมดเลยนะคะ กินอร่อยนะคะ สุขภาพดีนะคะ ถ้าแม่โคตัวไหนนะคะ อาหารไม่กินก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ระบบย่อยหรือว่าลำไส้อะไรเงี้ย เราต้องเรียกหมอหรือว่าสัตวแพทย์นะคะ ให้คุณหมอนะคะ มาตรวจดูสุขภาพแม่โคด้วยนะคะ เราต้อง สังเกตนะคะ ทุกวันนะคะ แม่โคตัวแต่ละตัว แต่ละวันนะคะ นี่ก็คือ อันนั้นไม่ใช่ว่าสุขภาพไม่ดีนะคะ อันนั้นเพิ่งปล่อยเข้ามาใหม่นะคะ แม่โคก็กำลังกินอาหารแล้วก็รีดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือรีดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะปลดล็อกขาแม่โคแล้วก็จะปล่อยเข้าคอกแล้วนะคะ
เอาไปขาย
อันนี้คือความน่ารักสดใสของแม่โคของเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณธนพร องค์อิน คนเลี้ยงหมูฟาร์ม ว้าว เลี้ยงหมู เราเป็นคนชอบกินหมูชอบหมูมากเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ subscribe กด ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทั้งกำลังใจค่ะ ขอบคุณกำลังใจมากๆเลย นี่ค่ะแม่โค อันนี้ต้องดูแล ให้อาหารกินเยอะนะคะโค เดี๋ยวตอนเย็นเอ่อตอนเช้าหลังจากปล่อยออกไปแล้วก็จะเอาฟางให้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้าไปดูได้ในไลฟ์ก่อนๆเราก็จะพาไปให้อาหารให้ให้นมลูกโคนะคะ วันนี้เราจะไลฟ์ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า วันนี้มีธุระจะต้องได้ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจ subscribe ให้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ วิธีการรีดหลังๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเต้าหู้มาบอกลา เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ